สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ Unitech พลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น special นะครับ วันนี้เป็นเทปที่เราถ่ายเอาไว้นะตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะครับ เพื่อเอามา
อืม
on air ในวันจันทร์นี้นะครับกับเรื่องราวนะวันนี้เนี่ยขอพูดถึงเรื่องของฟุตบอลโลกนะครับ ก็ อีกประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่ามันจะเตะกันเนี่ยก็คือช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน
อืม เป็นต้นไป
นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือปัญหาที่หลาย ๆ ชาติกำลังเผชิญอยู่
โดยเฉพาะชาติใหญ่
เป็นชาติใหญ่ชาติที่เป็นแบบทีมเต็งในฟุตบอลโลกที่มีโอกาสจะคว้าแชมป์เนี่ยก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับ วันนี้เราจะมารวมกันเอาสัก 6 ชาติแล้วกัน นะครับที่เราคุ้นชื่อคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเนี่ยมีชาติไหนที่กำลังเจอกับปัญหาผู้เล่นตัวหลักได้รับบาดเจ็บบ้าง
ครับ
นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามารวบรวมกันข้อมูลเนี่ยก็จากเดอะซันนะเขาเจาะเอามาให้แล้วก็ต้องใช้คำว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ไปแน่ๆ 100%
อืม
นะแล้วก็บางคนเนี่ยโอกาสพลาดแบบ
สุ่มเสี่ยง
เกิน 70-80%
ใช่
นะครับคนที่แบบ 50-50 เราไม่ได้เอามา
เราเอาเฉพาะคนที่มีโอกาสพลาดสูงกับพลาด 100%
ใช่นะก็เป็นคนที่แบบเราได้ยินชื่อกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าแต่ละชาติคือใครกันบ้างนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ เริ่มที่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับผม นี่ขอคำว่า สตาร์ดังเจ็บ
เริ่มแปลกเหมือนพี่เจโบ๊ทเลยนะ สตาร์ดังเจ็บ
นี่เติมพลังแล้วคุณก็ต้องมีแรงในการพูด
ครับผม
คีย์เพี้ยนๆหน่อย นะครับแล้วก็ฝาก KBank ครับจากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus ด้วยนะครับรวมไปถึงเครื่องสำรองไฟ Unitech X Series ครับรุ่น X3 Pure Side Gaming UPS ตัวเทพสำหรับคอเกมเพื่อความมันแบบไม่มีสะดุดให้เสียอารมณ์ระบบสำรองไฟคุณภาพสูงเทคโนโลยี Pure Sine Wave เพื่อการปกป้องอย่างสมบูรณ์แบบทำงานควบคู่กับระบบปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติหรือว่า AVS ป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากเต็มประสิทธิภาพเหมาะกับอุปกรณ์ไฟฟ้าคุณภาพสูงเครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech จัดจำหน่ายโดย Ingram Micro หาซื้อได้แล้วที่ Banana ทั่วประเทศหรือว่าร้านออนไลน์ครับ JB Lazada Shopee Shop at 24 Unitech The Power Backup to the Future ครับ อ่ะก่อนอื่นครับเรามาดูทีมชาติอังกฤษกันก่อนจริงๆเราเคยทำอังกฤษไปแล้วนะแบบชาติเดียวเน้นๆเลย
อืม
นะครับแต่ว่าวันนี้ก็มาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับคาวินฟิลิป กองกลางตัวรับจากลีสแล้วก็เอมิลสมิธโลครับของอาร์เซนอลน่าจะเป็น2คนที่ไม่ได้ไปแบบ 100% แล้ว
ครับ
นะเพราะว่าก็เข้ารับการผ่าตัดนะครับคือลุ้นได้แต่ลุ้นแบบเหนื่อยอะ
อืม
ลุ้นแบบเฉียดฉิวนะโอกาสพลาดสูงเนี่ยคือลีเจมของเชลซีนี่เป็นอีกคนหนึ่งเพราะว่าตามกำหนดวันพักเนี่ยคือ8สัปดาห์
8 สัปดาห์มันคาบเกี่ยวกับบอลโลกก็คือบอลโลกรอบแรกมันจบไปแล้วแล้วอาจจะกลับมาได้ไงแต่ มันเสี่ยงเหมือนกันนะที่จะเรียกเจมไปอ่ะ
ถูกต้อง
ถูกไหม
นะคือต้องก็ลุ้นให้เซาเกตเรียกไปแล้วก็ต้องผ่านเข้ารอบลึกๆด้วย
ใช่
คือถ้าเรียกไปแต่ว่าตกรอบแรกๆก็ไม่มีผลอะไรไม่มีประโยชน์อะไรนะครับไคลวอลเกอร์ครับเข้ารับการผ่าตัดด้วยนี่ก็โอกาสพลาดเกิน
อ่า
80% พอๆกับลีเจมเลยสื่อก็ตั้งคำถามว่าตำแหน่งแบ็คขวาจะใช้ใครเนี่ยก็มีตัวเลือกอยู่ประมาณนี้ทิปเปียหรือว่าจะเป็นโอกาสครั้งสำคัญในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน
อืม
นะครับแต่ว่าฟอร์มของเทนต์เองเนี่ยก็ถ้าถามถึงสไตล์เซาเกตเขาก็ไม่ได้เลือกใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ
ถูกต้องแต่ถ้าตัวเลือกที่มีเหลืออยู่เท่านี้จริงๆสมมุติว่า วอลเกอร์ไปไม่ได้เจมไปไม่ได้อาโนก็ต้องเป็น backup แล้วล่ะ
ใช่
นะต่อจากทิปเปีย
ถูกต้อง
ก็อาจจะมีโอกาสได้ลงเหมือนกัน
ถูกต้องนะครับคือจะสังเกตว่าอังกฤษส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องแนวรับ มากกว่า
อืม
นะแต่ว่าตำแหน่งอื่นเนี่ยเขายังไม่ได้เจอกับใครที่แบบบาดเจ็บหนักๆนะครับ
ใช่ฮะ อ่ะทีนี้มาดูกันที่ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับแชมป์โลก 2018 เนาะ
ถูกต้อง
ต้องถ้างั้นต้องพูดว่า ทีมแชมป์เก่า
ใช่
นะครับอันนี้มีปัญหาโอ้โหตรงแดนกลางเพียบเลยนะฮะปอป็อกบาคือคนที่เจ็บแล้วเข้ารับการผ่าตัดมาสักระยะสื่อบอกว่าจะหายทันเพราะว่าล่าสุดมันมีภาพว่ากลับมาแล้วนี่ แต่เรื่องความฟิตอ่ะคือต้องรีบเร่งเรียกหน่อยนะฮะก็ต้องรอดูว่าดิดิเย่เดชองจะหนีบไปด้วยไหมนะอย่างที่บอกว่าปัญหาแค่เรื่องความฟิตเท่านั้น อ่ะดังนั้นป็อกบาเนี่ยเราใช้คำนี้ไหมว่า 50-50 จริงๆผมว่าที่สื่อจัดมาอาจจะมองไม่ตรงกับที่เรามองนะผมมองว่าป็อกบาเนี่ย 50-50 แต่ว่า เอ็นโกโลกองเต้เนี่ยอันนี้พลาดแน่นอนเพราะเจ็บหนักกว่า กองเต้เนี่ยเจ็บ hamstring แบบหนักแล้วก็ต้องพัก 3-4 เดือน 3-4 เดือนจบเลยครับกลับมาอีกทีหนึ่งกุมภาพันธ์
มันนานเกินไปครับ
นะฮะกองเต้ก็อดเลยฮะ นั่นหมายความว่าคู่กองกลางแชมป์ คู่กองกลางแชมป์โลก 2018 อาจจะพร้อมแค่คนเดียวคือป็อกบาหรือถ้าแบบเคสร้ายสุดคือไม่พร้อมสักคนก็ต้องใช้เป็นคู่กลางเซตใหม่แล้ว
หรือต่อให้พร้อมจริงๆป็อกบาก็คงไม่ได้ไปแบบสภาพ 100%
ใช่
นะครับแต่คือมันอย่างโชคดีที่เรา รู้ก็คือมันมีอย่างชัวเมนี่
อืม ใช่
นะแล้วก็กามาเวนกานะสองดาวรุ่งจากมาดริด
ใช่ มันก็เป็นคลื่นลูกใหม่เลย
ที่ฟอร์มดีไง
ก็ต้องมาว่ากันว่าถ้าสองเป็นคลื่นลูกใหม่เลยเนี่ยฝรั่งเศสจะเป็นยังไง
เออ
ส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งที่ต้องดูหน่อยก็คือทางด้านผู้เล่น แนวรับนะครับเช็คฟิตผู้เล่นอย่างพวกลูกาดีนเพเซลคิมเพมเบ้พวกนี้ว่าก่อนถึงทัวร์นาเมนต์จะฟิตทันไหมนะฮะ
ครับเซนเตอร์ถ้าคิมเบมเบ้ไม่พร้อมจริงๆผมว่าไม่ได้กระทบหนัก
เซนเตอร์เพียบไปหมด
โอ้ฝรั่งเศสนี่มีตัวเลือกเยอะมากเลย
ไม่รู้ผลิตกองหลังมายังไงเต็มไปหมด
ใช่นะครับแล้วก็แบ็กซ้ายก็ยังมีพออยู่ถ้าเกิดว่าดีนไม่พร้อมจริงๆนะไม่ได้น่ากังวลอะไรแต่ผมว่า
อืม ครับ
จุดที่มันจะเสียหายคือการไม่มีกองเต้เพราะว่าเราพูดกันมาตลอดว่าทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเนี่ยกองเต้เขาทำได้ดีมาตลอดเลยนะ
ใช่ ถูกต้อง
คือฟอร์มจะตกขนาดไหนก็ตามแต่กลับมาแล้วก็ได้เรียกไปติดทีมชาติเนี่ยเขาเล่นได้ระดับ World Class ตลอด
ใช่
นะครับอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบมากขนาดไหนตัวต้องรอดูนะครับมาดูกันที่ฮอลแลนด์ครับอัศวินสีส้มนะก็สื่อบอกว่าคนที่พลาดแน่ๆ 100% ครับคือจอร์จินโยไวเนาดุมครับถึงว่าการย้ายออกจากลิเวอร์พูลเนี่ย จะทำให้กราฟชีวิตของเขา drop ลงนะแต่ว่าในนามทีมชาติเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตัวหลักเสมอไม่ว่าจะเป็นใครที่เข้ามาคุมทีมก็ตามนะครับไวนาดุมเนี่ย ไปไม่ได้ก็จะถือว่าเป็นข่าวร้ายของหลุยส์ฟานเกาครับสื่อยังบอกด้วยว่ามันไม่ใช่แค่ไวนาดุมนะ ทีมเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตของมาสไตเดอลิกครับกองหลังจากบาเยิร์นด้วยซึ่งไม่ได้เจ็บหนักอะไรก็คงได้ไปตามปกติแต่ว่าเขาใช้คำว่า มันน่ากังวลตรงที่มันอาจจะไม่สมบูรณ์ 100% นะครับเพราะว่าเดอลิกในทีมชาติเนี่ยเขาถือว่าเป็นตัวหลักด้วยนะก็หลังๆเนี่ยเราจะเห็นฮอลแลนด์เขาเล่นหลังสามบ้าง
อืม
นะในบางครั้งหรือว่าถ้าเล่นเป็น back four เนี่ยเดอลิกก็จะยืนคู่ฟันได
ใช่แต่ฟันไดกัปตันทีมพยายามบอกนะว่าโอ้ผมไม่ค่อยชอบหลังสามผมชอบหลังสองมากกว่า
ใช่แต่ไม่รู้ฟันเกาเขาจะรับฟังหรือเปล่า
ฟันเก่าบอกผมเป็นโค้ช <laughs> ก็ต้องอยู่ที่ฟันเก่า
ใช่ ใช่นะครับคือไวนาดุมเนี่ย นะซวยมาก นะครับเพราะว่าย้ายออกจากลิเวอร์พูลคือตอนแรกเนี่ยจะไปบาร์ซ่า นะแต่ว่าสุดท้ายเลือกเปเชแล้วพอไปเปเชก็ไม่ได้เล่นนะครับก็เลยเลือกที่จะย้ายอีกรอบหนึ่งไปอยู่กับโรม่าพอไปอยู่โรม่าตอนแรกๆเหมือนจะดีปรากฏเจ็บหนัก คนมันจะซวยอะเนาะ
ใช่ อันนี้คือโชคร้าย เป็นเคสแบบดวงแตก
ครับผม
นะแต่ว่าจริงๆคงไม่ได้มีชาติเดียวที่ดวงแตกทุกๆชาติก็มีกันหมด
จอร์จิโญ่เขาผมมองเขาเป็นจอมทัพเลยนะของฮอลแลนด์อ่ะ
เวลาเล่นฮอลแลนด์ดูเขามุ่งมั่นดูเขาแบบเติมขึ้นไปยิงได้บ่อยมาก
ใช่นะแล้วด้วยอิสระในการเล่นของเขาอ่ะกับระบบกับแท็กติกอ่ะผมว่า
อืม
มันหนุนกันก็ถือว่าเป็นผลกระทบแหละ
ครับ
นะครับ
อ่ะมาดูกันที่ชาติที่ 4 ที่เราต้องไปเช็คความพร้อมกันหน่อยเพราะว่าถือว่าเป็นทีมเต็งเหมือนกันนะนั่นก็คืออาร์เจนตินานะครับตัวรุกเนี่ยก็ขาดหลายคนชื่อแรกเลยนะครับเปาโลดิบาล่ากองหน้าของโรม่าโอ้โหอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
อืม
big name ของทีมชาติเลยนะเจ็บ hamstring ในเกมเจอกับเลเช่เมื่อสัปดาห์ก่อน ซึ่งถือว่าเป็นข่าวร้ายเพราะว่าการเจ็บกล้ามเนื้อสำคัญแบบนี้ ถ้าเจ็บทีนึงถ้าเกิดว่าเจ็บ hamstring แบบหนักอ่ะ
อืม
มันหายไปหลายเดือนคล้ายๆกับกองเต้ไง
ครับผม
ซึ่งสื่อคาดว่าด้วยอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างหนักพอสมควรเลยมีโอกาสพลาดบอลโลกครับโชเซ่มูรินโญ่ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าอาการของนักเตะดูแย่มากๆตอนแรกคิดว่าแย่ธรรมดาแต่พอไปคุยกับดีบาร่าโดยตรงบอกว่าอาการไม่ดี
เออ อืม
นะผมว่ามีโอกาสพักคล้ายๆกองเต้เลย 2-3 เดือน3อาจจะถึง4เลยเพราะ
แต่คือต้องดูว่า ของดีบาร่าเนี่ยมันจะผ่าตัดหรือเปล่า คือถ้ามันไม่ผ่าเนี่ยมันก็อาจจะ เร็วกว่ากองเต้หน่อยนึง
แต่ขนาดว่าไม่ผ่านะถ้าเป็นการเจ็บ hamstring แบบเกรด3อ่ะมันก็2 เดือนถึงนะ
ผมว่าอาการมันจะไปคล้ายๆกับโรนัลด์อาราโคของบาซ่า นะคือของบาซ่าเนี่ยอาราโคตอนแรก
ครับผม
ที่จะไม่ผ่าตัดตอนนั้นน่ะเขาก็คาดการณ์ว่าประมาณ2เดือนแต่ว่าสุดท้ายเลือกผ่าเพราะว่าจะได้กลับมาแบบ 100% อันนั้นก็ลุ้นอยู่นะครับของดิบาร่าเนี่ยผมว่า ถามว่าเสียหายไหมผมว่าในมุมนักเตะมันเสียหายแต่ว่าในระดับ ทีมชาติอาร์เจนตินาเราต้องพูดตามตรงว่าดิบาร่าเขาไม่ได้เป็นตัวจริง
อืม
คือเป็นตัวเลือกที่ดีแต่ว่าไม่
ใช่
ได้อยู่ในกลุ่มตัวจริงอ่ะ
อาจจะไม่ถึงขั้นกระทบขนาดนั้นแต่ว่า
ใช่
สื่ออิตาลีบางเจ้าบอกว่าอาจจะทัน
อืม
ใช่ไหมอย่างคอร์ริเล่เดโลสปอร์ตบอกว่าอาจจะทันแบบโอ้โหฟื้นฟูแบบฉิวเฉียดหนีไปด้วย
แต่ทันแล้วจะได้ไปหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
นั่นน่ะดิ
อืม
นะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่น่าจะพลาดก็คือโยควินกอเรอาที่เจ็บหัวเข่านะครับรวมไปถึง อังเคลดิมาเรียที่มีอาการเจ็บสะโพกซึ่งอาจจะพลาดไปบอลโลกฮะ
อืมครับ
ก็ถือว่าขาดเน้นไปที่ทางตัวรุกนะ แต่ตัวที่มีอยู่ก็พอได้ปะ
อันเนี้ย ก็ดีแต่ว่าผมว่าคนที่มีผลจริงๆอ่ะคือดีมาเรีย
ดิมาเรียปะ
เพราะว่าดีมาเรียเนี่ยเขาพูดเอาไว้เลยว่านี่คือ World Cup หนสุดท้ายของเขาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีแบบความมุ่งมั่นเป็นพิเศษ
อืม
นะครับเพื่อจะทำให้เหมือนกับเป้าหมายของตัวเองบรรลุผลนะครับการไม่มีนี่ก็ถือว่าเสียหายเลยคุณไปดูยูเว่ดิ
ถูกต้องฮะ
เขาย้ายไปอยู่ยูเว่ขนาดฟอร์มรวมทีมแย่นะผมว่าฟอร์มส่วนตัวเขายังเล่นดีอยู่เลย
ใช่แต่พอหายไปขาดตัวสร้างสรรค์เกมเลยอ่ะ
ใช่
อืม
นะครับอ่ะทีนี้มาดูที่บราซิลกันบ้างครับนี่ก็เป็นเต็งหนึ่งนะ ใน World Cup หนนี้
ครับ
นะครับบราซิลเนี่ยอยู่ในชุดที่ขุมกำลังโหพร้อมมากๆแต่เสียดายอย่างหนึ่งก็คือ backup ในตำแหน่งแดนกลางครับก็ ไม่รู้ว่ามีผลกับบราซิลหรือมีผลกับลิเวอร์พูลมากกว่า
ต่อให้ฟิตก็ไม่น่าจะติดทันนะ อาตูเมโลเนี่ย
ครับผมก็โชคร้ายมากนะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงวันสุดท้ายของตลาดเลยแล้วก็ยังไม่ได้ลงเล่นเลยนะ
เจ็บกล้ามเนื้อพักไป4 เดือนเหมือนกัน
นะครับอันนี้ก็ทำให้แน่นอนครับบอลโลกเราก็ตัดไปได้เลย นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยนะที่เราต้องมารอดูว่า backup เนี่ยเขาจะเลือกใครไปแทน
ครับ
คือถามว่ากระทบกับเรื่องของ squad ไหมผมว่าเอาจริงๆอ่ะบราซิลตัวเลือกเยอะแต่เราไม่รู้ว่าในใจของตีตี้หรือตีเต้เนี่ยเขา จะมองไปที่ใคร
ใช่ฮะ
นะครับคือเอาจริงๆเนี่ย เอาพูดตรงๆเลยนะคือต่อให้ฟิตสมบูรณ์ 100% ผมว่าเขาก็ไม่ติด
คุณมันมีคือกลางรับเขายังมีให้เลือกตั้ง2คนน่ะกาเซมิโร่ ฟาบินโญ่
แล้วมันลงตัวอยู่แล้วอ่ะ
แถมมีเฟร็ดในทีมชาตินี่เป็นร่างเทพเลยมันดูลงตัวอยู่แล้วก็ต้องการพวกสายพละกำลังกับตัวตัดเกม อาตูผมว่าก่อนอันนี้ก็ไม่ได้ว่าจะแบบเป็นตัวหลักขนาดนั้นอ่ะ
ใช่ นะครับอันนี้ก็จะอาจจะไม่ได้ส่งผลมาก
ผมว่าในบรรดาที่พูดมาอันนี้กระทบน้อยสุดเลยบราซิล
ใช่ใช่นะครับอ่ะปิดท้ายครับ
โปรตุเกสอันนี้ก็ถือว่าเป็นชาติใหญ่เหมือนกันแล้วก็ต้องลุ้นเช็คฟิตหลายคนเลยนะฮะแต่เอาคนที่ พลาดไปบอลโลกแน่นอนก่อนเพราะว่าคล็อปเป็นคนพูดเองแล้วว่าโชต้าเจ็บนะฮะในเกมที่เจอกับแมนซิตี้จนให้คล็อปบอกว่านักเตะจะพลาดลงไปเล่นบอลโลกนะฮะแล้วก็สโมสรก็มีการเปิดเผยไปแล้วว่าต้องพักประมาณสัก8 สัปดาห์ อาจจะถึง8 สัปดาห์อาจจะถึง2 เดือน
โอ้โห
ซึ่งก็พอกันก็คือไม่น่าจะไปช่วยโปรตุเกสได้ทันนะครับ แต่อาการเจ็บกล้ามเนื้อน่องของโชต้าเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องขึ้นเขียงผ่าแต่การฟื้นฟูร่างกายต้องใช้เวลา นอกจากนั้นโปรตุเกสยังพลาดใช้งานปีกตัวจี๊ดนะครับอย่างเปโดเนโต รวมไปถึงริคาโดเปเรล่าโตริมเส้น2คนนะครับที่เจ็บซ้ำๆอยู่ตลอดแล้วก็ยังต้องลุ้นความฟิตของเปเป้ปอปะมุกนะฮะ
อืม
ที่หลายๆคนเรียกแล้วรวมไปถึง นูโน่เมนเดสด้วย
โอ้ เปเป้ในทีมชาติเนี่ย นะเล่นดีมาก
นูโน่เมนเดสในของเปเช่ใช่ปะ
ใช่
ก็มีปัญหาเรื่องความฟิตในช่วงนี้
แต่ที่กระทบหนักสุดเราต้องจิ้มไปที่โชต้าอยู่แล้ว
เพราะเป็นตัวหลักในช่วงหลังที่ซานโตสเขาใช้นะ
ใช่คือโอเคว่า ตัวเลือกรองลงมาเนี่ยเราพูดชื่อของเลอา
ครับ
จากเอซีมิลานอ่ะผมว่าก็โอเคแทนได้ในระดับหนึ่ง
เพราะว่าก็เป็นตัวทีเด็ดของเกาโชเลยแหละ
แต่ความแตกต่างระหว่างเลอากับโชต้าผมว่ามีจุดหนึ่งคือเรื่องของความเฉียบคม คือผมว่าโชต้า จบสกอร์ดี เลอามันได้สายแบบความพลิ้วความคล่องตัวแต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของจังหวะสุดท้ายแต่โชต้าเนี่ยจะเป็นคนที่ยิงค่อนข้างเฉียบคม
พริ้ว ครับ
นะครับมันก็จะหายตรงจุดนี้ไปนะครับก็ต้องมารอดูว่าใครที่แบบจะไปทดแทนแล้วก็ในมุมนักเตะนี่คือฟุตบอลโลกครั้งแรกของเขานะ
ใช่ ครับ
แล้วก็กำลังจะได้ไปอยู่แล้วเชียวนะครับก็โอ้โห เสียใจ
อ่ะเดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวพอบอลลีกมันเริ่มใกล้จะหมดก่อนที่จะเข้าสู่บอลโลกอ่ะเดี๋ยวเราน่าจะได้มาทำพวกเจาะประเด็นบอลโลกกันแบบทีๆเจาะลึกทีละทีมอะไรแบบนี้น่าจะมีให้เห็นนะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามกันต่อไป
โอเคครับนี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นวันนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนอีกรอบหนึ่งครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับ KBank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้นะครับแล้วก็เครื่องสำรองไฟ Unitech X Series รุ่น X3 Pure Sci ครับ Gaming UPS ตัวเทพสำหรับคอเกมเพื่อความมันแบบไม่มีสะดุดให้เสียลมระบบสำรองไฟคุณภาพสูงเทคโนโลยี Pure Sine Wave เพื่อการปกป้องอย่างสมบูรณ์ทำงานควบคู่กับระบบปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติหรือว่า AVS ป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากเต็มประสิทธิภาพเครื่องสำรองไฟ Unitech ครับจัดจำหน่ายโดย Ingram Micro หาซื้อได้แล้วที่ร้าน Banana ทั่วประเทศหรือว่าช่องทางออนไลน์ JB Lazada Shopee Shop at 24 Unitech The Power Backup to the Future นะครับ
ครับ
พรุ่งนี้รายการของเรา Half Time กลับมาเจอกันแบบสดๆ
ถูกต้อง
นะเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมแล้วก็โค้ชแอควันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามแล้วเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ Unitech พลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด